สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสภานักเรียนมาร่วมใจกันเป็นต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหกมิถุนายน
วัดอีกทีก็จะสาม
เสพติด ชาวดินสอร่วมใจต้านภัยยาเสพติด
ซึ่งในโรง ซึ่งในโรงเรียนเรานะคะ วันนี้เราสภานักเรียนมีคำถามมาถามน้องๆทุกคนนะคะ ถ้าใครสามารถตอบคำถามพวกนี้ได้นะคะ ก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสภานักเรียนมีการศึกษา ยาเสพติดโลกค่ะ ซึ่งโรงเรียนเรามีสโลแกนว่าชาวดินสอร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ชาวดินสอร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ชาวดินสอร่วมใจต้านภัยยาเสพติดค่ะ
แจกเลยเออรับด้วยลูกรับด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียน ประจำ
อ่าพูดอะไรเกี่ยวกับยาเสพติดหน่อยครับ ให้ความรู้กับหลานๆหน่อยแล้ว
อ๋อครับผม
ให้ให้ความรู้กับหลานๆหน่อยเกี่ยวกับวันต่อต้านยาเสพติด
อ่าครับผมยาเสพติดเนี่ยครับมันเป็นพิษ อ่าต่อคนต่อเด็กต่อครอบครัว นะครับผม อ่าสารเสพติดต่างๆเนี่ยส่วนมาก เราหาซื้อได้ง่ายอย่างเช่นบุหรี่สุรา นะฮะแล้วตอนนี้พวกยาบ้าหรือว่ายาม้า ก็เยอะ พอเราเสพปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เสียสุขภาพ นะครับทำให้เสียเงิน และทำให้สถาบันครอบครัวเนี่ยแตกแยก เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับฉะนั้น เราเป็นเยาวชนเนี่ยครับต้องให้ห่างไกลยาเสพติด ข้อสำคัญที่สุดคือครอบครัวต้องให้ความสำคัญกับเด็กกับลูกกับหลานครับผมขอบคุณมากครับฝากแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครั้ง นั่งตัวตรง เขาบอกคนนั่งหลังค่อมเนี่ยเขาจะแบบว่า ไม่มีกระดูกสันหลังเนาะแต่เราเป็นมนุษย์เราเป็นคนต้องมีกระดูกสันหลังต้องนั่งตัวตรงลูกอ่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่าน อนุวัฒน์ปาพรมรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสำโรงอ่านสารของ รัฐมนตรีว่าขอกราบเรียนเชิญครับ
这次我真的睡着了。
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคณะครูและก็นักเรียนทุกๆคนนะครับ ชาใหญ่องค์การสหประชาประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนา ปัญหายาเสพติดจัดอยู่ในปัญหาด้านความมั่นคง ที่ต้องการได้รับการแก้ไขในระดับสำคัญเร่งด่วน เพราะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบ ปัญหายาเสพติด ยึดแนวคิดตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ทั้งในด้านการสกัดกั้น ปราบปราม การป้องกัน และการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด เพื่อนำไปสู่เป้าประสงค์คือ สังคมปลอดภัยยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การวิเคราะห์ ยับยั้งชั่งใจ รู้จักปฏิเสธ แก้ไขปัญหาเป็น รู้ทันข้อมูลข่าวสาร เป็นต้น กับชีวิตให้เข้มแข็ง กระทรวงศึกษาธิการจึงมีความห่วงใยและความมุ่งมั่น ความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่ง
อ่านักศึกษาฝึกสอนถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะลูกนะเลย
ต่อต้านจริงเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เออ <laughs> ต่อต้านนั้นมันจริงนะครูเก่ง
ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ